ตำรวจเนี่ยไปจับพ่อค้ายาเสพติด เห็นบอกว่าพยายามหนีเปิดฉากยิงสู้ตำรวจ กระสุนไปโดนเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนาย ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวนี่ข่าวใหญ่เลยนะตำรวจสภ.เมืองเลยครับ วันนี้ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ ก็คือประมาณเที่ยงเนี่ยนะได้ออกสืบสวนจับกุมเกี่ยวกับคนค้ายาเนี่ยพอมาถึงสวนยางที่บ้านกอไผ่โทน ตำบลกกดูอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยก็ไปตรวจสอบเขาบอกว่าไปเจอนายบุญเกิดสิงห์เดชะอายุ 33 นะฮะ พอเห็นตำรวจปุ๊บ ก็วิ่งหนีนะฮะระหว่างที่วิ่งหนีตำรวจก็วิ่งไล่ตาม ปรากฏว่านายบุญเกิดชักปืน 9 มม.ยิงเปรี้ยง โดนร้อยตำรวจตรีไพโรจน์พรหมอินทร์รองสารวัตรปราบปรามเข้าหน้าอก 2 นัด
ครับ
ล้มลงไปเลยนะครับจากนั้นคนร้ายวิ่งต่ออีก 20 เมตรและใช้ปืนยิงใส่ตำรวจอีก1นัด ตำรวจก็เลยยิงสวนกลับแต่ไม่โดนนะ
ครับ
แม่ดูสิฮะ พลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายนะครับคนร้ายมันก็เลยวิ่งหลบหนีเข้าป่าสวนยาง
อืม
ตำรวจส่วนที่เหลือครับก็รีบไปดูร้อยตำรวจตรีไพโรจน์ซึ่งก็นอนแน่นิ่งไปแล้วนะครับ จากนั้นก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาช่วยเหลือแต่สุดท้ายร้อยตำรวจตรีไพโรจน์เสียชีวิตฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ฆ่าตำรวจแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับนายบุญเกิดก็อยู่ระหว่างการหลบหนีเห็นบอกว่าประวัติเคย ต้องโทษเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย2 ครั้งเพิ่งจะพ้นโทษมาได้ประมาณ1 ปีก็มาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจากการตรวจค้นภายในกระท่อม พบยาบ้าเนี่ย1,000 กว่าเม็ดแล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์อีก3 กระบอกนะครับ
ครับ
นี่บุญเกิดนะฮะผู้ต้องหาหลบหนีการจับกุมนะฮะแล้วก็ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตหนึ่ง ที่จังหวัดเลยนะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเนี่ยถ้าใครเจอก็แจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่เขาทันทีเลยนะครับ
ครับ
เป็นบุคคลอันตรายเพราะมีปืน หลบหนีไปมีอาวุธด้วย
ครับ
แล้วดูท่าทางจะสู้นะฮะไม่ยอมให้จับง่ายๆ
เออ ครับ
เนี่ยเรื่องยาเสพติด
ครับ
ปัญหายาเสพติดปัญหาใหญ่
ครับ
นะฮะ